สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเค้กวันเกิดให้แม่ตอนดึกกันค่ะ ตอนนี้เราก็ผสมน้ำตาลกับ แป้งเข้ากันแล้วนะคะ เอ้ยยังไม่ได้ใส่แป้งสิทุกคน นี่นะคะเราใส่ไข่2 ฟองกลิ่นวานิลา แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะผสมแป้ง
ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะผสมแป้งกันนะคะ ตอนนี้มันเป็นสีน้ำตาลเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราใส่แป้งแล้วนะคะ ทำไมแป้งมันดูเยอะเติมนมอีกนะคะ นี่เราใช้เป็นนมโรงเรียนนะคะ ทุกคนกันแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้ใส่นมเข้าไปแล้วด้วย
เดี๋ยวเราจะอบ
เดี๋ยวเราก็จะอบนะคะ ใส่ถาดอบ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอา โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบกันเลยนะคะค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อบอยู่นะคะ มันฟูเยอะมากเลยข้างล่างอ่ะที่เราเอาไว้ข้างล่างนี่นะคะ ทุกคนเราก็ทำเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ เราใส่แยมสตรอเบอรี่ไปลองชิมไปแล้วนะคะ แบบขนมปังจืดๆหวานๆสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆอร่อยมากค่ะทุกคน แม่ แม่จ๋า Happy birthday to you
โอ้โห
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you พ่อกับหนูตั้งใจทำมากเลย
อ๋ออะไรเหรอ อ๋อ
เตา
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวไฟ